ได้ครับผมคุณ สวัสดีครับผม อยู่กับชุมพลครับผม ชุมพลอยู่หลังวัดครับผม <laughs> วันนี้บุญทุ่มอยู่บ้านครับผม เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงครับ แล้วก็วัดบัดก็อยู่หลังกุฏิครับ <laughs> วัดบัดอยู่หลังกุฏิหลวงพ่อ ชุมพลอยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อครับผม <laughs> ดีนะครับผม อะไร สวัสดีครับผมคุณ ตามได้นะครับผม ชุมพลจ้า ชุมพลครับผม มีย่าครับ มีย่าครับผม หกมัดร้อยเหมือนเดิมครับ ชุมพลครับผม ชุมพล อยู่ชุมพลได้ครับผม เอ็นดูชุมพลได้นะครับ ชุมพลบุญทุ่มวัดวัดครับผม ชุมชุมพลอยู่หน้ากุฏิอะครับผม แล้วก็วัดวัดก็อยู่หลัง บุญทุ่มอยู่บ้าน ยายทองรุ่นอยู่บ้าน ลำไยอยู่บ้าน น้องมุกก็ไม่แน่ใจ มันม่อนอยู่บ้านครับผม หกเชือก เจ็ดเชือกเลยครับ มุมนี้ เชือกเจ็ดเชือกเลยครับ ละแวกนี้ครับผมคุณแม่ โอ้ สวัสดีนะครับผม เติมได้ครับคุณแม่ สวัสดีนะครับผม เย้เย้ขอบคุณคุณแม่ชาลีด้วยครับผมคุณแม่ เจ็ดเชือกเชือกละสิบแปด กลับรถไหม มาตั้งตรงนี้เลย ขอบคุณแม่ชาลีด้วยเย้เย้ เจ็ดเชือกเชือกละสิบแปด เออเดี๋ยวพาไป <laughs> ไม่สิบแปดสิบแปดสิบแปดหมดเลย
ตรงนี้สิบตรงนี้เท่าไหร่สามสิบหก
<laughs> เดี๋ยวพาไป
มีสามอยู่นี่มีสาม
มีเจ็ด
ไปอยู่เนี่ยที่วัดเนี่ยมีสาม
แล้ว อ่าชุมพลด้วยไงโอ้บุญทุ่มด้วยไง
ชุมพลลงไปไหน
ชุมพลลงนี่บุญทุ่มลงลงบ้านนี่ก็มันติดกันกับวัดหมดแหละ ขอบคุณแม่ชาลีด้วยครับผมครับ มาเชือกที่หนึ่งเลยครับก็คือ ชุมพล ขอบคุณแม่ชาลีมากๆเลยครับผมเมตตา
เรียงไม่วันนั้นเรียงไว้ตรงไหนเรียงไว้ตรงนู้น ลงตรงไหนฝั่งนี้ฝั่งนู้น ลงฝั่งนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องเดินไกล
อืม ทุ่มเรียกแล้วครับคุณแม่ ทุ่มเรียกแล้วครับ สวัสดีครับหน่อยเร็วขอบคุณแม่ชาลีหน่อย ขอบคุณค่ะแม่ชาลีหน่อยนี่เสียงดังๆเร็ว ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ชาลีด้วย ขอบคุณครับบุญชุมพลขอบคุณครับเสียงนิดนึง ขอบคุณมากๆครับเสียงเร็วนิดนึงนิดนึง เสียงยังไง นิดนึงเสียงหน่อยเร็ว ไหน อ่ะอ่ะอ่ะไม่ต้องเสียงก็ได้ ไม่ใช่ ไม่ไม่เดี๋ยวไปพร้อมกัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกัน ครับตั้งตรงนี้เลยครับ ตั้งให้ตรงๆเลยแล้วก็ถ่ายคลิปหน่อยนะ สวยๆวะ
มันเล็กๆมันสูงเดียว
<laughs> เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสวยละ ลองดู ตั้งให้ตรงนี้เลยครับผม อีกครับอีกที่เลย เดี๋ยวครับตรงไหน ครับเลยขอบคุณคุณแม่ชาลีหน่อยเร็ว คุณครับหน่อยเร็ว ไหนอีกที่สวยๆชุมพลยังไง ครับหน่อยเร็ว ครับดังๆขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ชาลีมากๆทุกท่าน ครับหน่อยเร็ว ให้เห็นช้างสวยๆอ่ะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ชาลีนะครับผมที่เมตตาย่านะครับผม ให้พลายชุมพลนะครับสิบแปดมัดนะครับผมผูกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ
มาต่อไปก็ไปดูวัดวัดครับคุณแม่ ต่อไปก็วัดวัดมาเชือก เชือกที่หนึ่ง <laughs> มา